เพื่อให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางนะคะ ไม่ไม่ถามถึงน้องโบน้องอะไรเนาะใครก็ได้ที่มาดูน้องแล้ว น้องเรา happy งานออกมาดี พวกเรา เอ่อติดตาม
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้
ยินดีและก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ประเพณีสงกรานต์ของวัดน้อยวัดประชาสามัคคี กลับเรียนตรงๆว่าจริงๆผมมานานแล้ว มาพักนึงแล้วครับ แต่ไม่มีใครสนใจผมเลย ดูแต่ไลอันหมดเลย
ไม่ได้บอกไรอันก่อนคนนี้แทน
ผมก็เลยไม่กล้าเดินทักทาย ครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมประเพณีสงกรานต์เข้าใจว่าหลายๆคนก็อยู่กันตั้งนานแล้วอยากจะสนุกกันแล้วคงจะรบกวนเวลาทุกท่านไม่มากก่อนที่ผมจะพูดอะไรออกไปผมขออนุญาต กราบขอบพระคุณสำหรับทุกคะแนนเสียงที่ให้ความไว้วางใจให้ผมได้เป็นผู้แทนราษฎร ก็พี่น้องชาวตะเคอครับผมเองกับสจก็ดีกับท่านนายกก็ดีประสานงานกันอยู่ในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วปีงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ย ทางอบตเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เสนอโครงการเข้าไปแต่ปีหกแปดเนี่ยทางอบตเสนอถนนเข้าไปสองเส้น แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าปีหกแปดหมายความว่าหลังจากกันยาตุลาเนี้ยน่าจะได้งบประมาณสนับสนุนให้เป็นถนนลาดยางให้กับตะเคอสองเส้น เส้นละประมาณเก้าล้านกว่าบาทนะครับก็เป็นผลงานที่ผมกับผู้นำชุมชนทั้งสองท่านได้ประสานงานร่วมกันครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยในวันประเพณีสงกรานต์นะครับผมก็ขออนุญาตขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับจงดลบันดาลประทานพรให้พี่ๆน้องๆชาวตะเคอที่เคารพรักของผมทุกท่าน จงมีหน้าที่การงานที่รุ่งเรืองก้าวหน้า มีการเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยและที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเพลงซันตาน่ามาด้วยเนี่ยจะเล่นได้ไหมเนี่ย ขอบคุณป้าอำพันธ์นะครับป้าสวัยป้าผอนะครับผู้จัดหาดนตรีแล้วก็พี่น้องนะครับตะขอทุกท่านเลยนะครับอ่ะใครอยากเต้นซันตาน่ามาขึ้นมา ขอเสียงตะขอหน่อยเร็ว สุดยอด ครับผมสาวโส คนแรกขึ้นมาก่อนเลย <laughs> วันกระโดดด้วย
เจอันเจอัน
อ่ะก็เป็นบทเพลงที่พี่น้องตะพอชื่นชอบนะครับ ซันตาน่านะครับ
จอ หนึ่งสอง
อ่ะพร้อมแล้วขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
โอเค อ่ะใครจะ
แม่เข้าไหม หืม ถ่ายแล้ว
วันนี้งานมีติดต่อเลย
หมายเลขทะเบียนหกศูนย์เจ็ดหกขยับรถนิดนึงนะครับมีรถออกมาได้นะครับหกศูนย์เจ็ดหกขอบคุณครับ เดินมาร่วมสนุกกันต่อช่วงนี้ครับ
อยากได้น้ำอยากได้น้ำ พอพอเดี๋ยวเปียก อ้าวนวดอะไรอ่ะ มากันหน่อย สวัสดีค่ะ ร้อน ไม่อยากอยู่ในซีน เออกลางวันหน้าเซเว่นกลางคืนไม่โอเค ถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปใหม่ ถ่ายรูป